สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ในคลิปนะครับอาจจะไม่มีเสียงเพลงพื้นหลังนะครับ เพราะว่า มันติดลิขสิทธิ์นะครับ คลิปแรกเลยนะครับ ผมเปิด เสียงไปด้วยนะครับ มันจะมีเสียงเพลงในบางจุดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นแหละติดลิขสิทธิ์ นะ ก็เลยต้อง ปิดไว้ หิมะตกนะครับ สวยมากเลยอะ ผมปรับกราฟิกไม่เต็มนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันออกคลิปไป ภาพมันจะสวยขนาดไหนนะครับ มีหลายคนบอกว่า ขายปลาไม่ได้ใช่ไหมครับ ของฝรั่งก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ผมลองขายก่อนนะแป๊บนึง ผม ลงจากรถก่อน โอเคนะครับ เรามาขายปลากับคนนี้นะ ปึ๊บ ผมเลือกทั้งหมดเลย ผมกดจะได้581นะ เดี๋ยวผมดูก่อน อ้าว ขายได้นี่นา ไม่แน่ใจอะว่าขาย มีเพื่อนๆบอกขายไม่ได้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ลอง ออกเกมแล้วเข้าใหม่ไหมครับ คืออันนี้ผมเดานะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานเองเนี่ย ที่ผมอัดคลิปไปนะครับ มันจะมีคลิปที่ผม เล่นแบบ คือเล่นๆไปแล้วมันหลุดนะครับ มันหลุดเองนะครับ ก็ต้องเข้าใหม่ออกแล้วเข้าใหม่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ถ้าไปดูคลิป ย้อนหลังของผมอะนะครับ ผมตกปลาได้3ตัวใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่า ตัวที่3มันไม่เข้า นะครับ มัน error ไป นะ ก็เลยต้องออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ก็ได้นะ แต่เกมมันมีบั๊กอยู่หลายอันอยู่เหมือนกันนะ อย่างของบางอย่างที่มันอยู่ใน จดหมายเนี่ย นะครับ มันไม่หายไปอ่ะ มันเป็นบั๊กของเกมนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ เล่นไปนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ผมลืมบอกไปว่าเกมนี้จริงๆผมตั้งใจจะ เล่นฟรีนะครับ เพราะว่าผมเองไม่เคย เล่น เกมของ เชนนี้เลยอะเชนโพลีกอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่มีเหรียญ สำหรับค่าฟรีนะ อย่าต้องไปแลกมาด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเหรียญ BNB อ่ะนะอยู่ใน Binance Smart Chain เนี่ยผมก็ว่าผมยังใช้ เหรียญพวกนั้นนะครับ มาต่อยอดได้ใช่ไหมแต่ว่าพออันเนี้ยมาใช้อุ๊ยอันนี้ได้ปลาตัวใหญ่หน่อย พอมาใช้คนละเชนแล้วเนี่ย เอาจริงๆผมก็ขี้เกียจเล่นหลายเชนด้วย <laughs> มันต้องมีหลายกระเป๋าก็เลย ยังไม่มั่นใจครับ พอมันเปลี่ยนเชนแล้วก็ไม่มั่นใจจะเล่นดีไหม นะครับคือหมายถึงจะลงทุนดีไหม เล่นก็คงเล่นอยู่แต่คือเกมนี้มันเล่นแล้วมันสนุกจริงๆครับ มันสบาย ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหม ต้นใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยต้นนู้นอ่ะต้นสีเขียวๆอ่ะมันต้องว่ายน้ำไปอ่ะแล้วมันจะมี quest หนึ่งอ่ะให้ขึ้นไป คือกระโดดขึ้นไปอ่ะตามใบไม้ของต้นไม้เนี่ยนะครับ ไปถึงยอดเลยเขาให้เวลา1 ชั่วโมงมั้งครับ จริงๆหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมาให้นานจัง ต้องให้นานนะครับเพราะว่า มันโดดมันไม่ง่ายเลยอ่ะคือเราต้องโดดโดดโดดไปเรื่อยๆถ้าเราตกมาตกล่วงลงมาน้ำเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปใหม่นะครับตอนนั้นผมขึ้นไปเกือบจะสุดแล้วอ่ะแล้วมาตก นะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้วก็โดดโดดโดดไป ได้สักครึ่งทางแล้วตกมาอีกรอบนึงก็เลยแบบขี้เกียจละ ใช้เวลานานมากนะกว่าจะขึ้นไปได้อะเพราะมันต้องเล็งดีๆครับ คือบางครั้งเราวิ่งกระโดดก็เลยอีกนะครับหรือว่าถ้ายืนกระโดดก็ไม่ถึงอีกนะครับต้องแบบ จังหวะดีๆเดินแล้วกระโดด หาจังหวะดีๆถึง จะกระโดดขึ้นไปได้แล้วไม่พลาด อ่ะเดี๋ยวผมว่ายน้ำแป๊บหนึ่ง เอ้าลืม กดผิดครับ ตกปลาอีกรอบเลย เรือเราว่ายไปขึ้นได้นะถ้าเราว่ายถึงนะ คือถ้าเกิดว่าคนที่จะเล่นฟรีนะครับก็แนะนำให้ดูโฆษณาเยอะๆนะ แล้วเราจะได้เพชรฟรี โฆษณาพวกนี้เดี๋ยวนะผมไปที่ร้านค้านะครับ แล้วมันจะมีของฟรีอยู่เนี่ยพวกนี้นะครับอันไหนที่ฟรีพยายามดูโฆษณานะครับแล้วเราจะได้เพชรด้วยนะครับแล้วก็ ทำ quest อันนี้ season pass ตรงนี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับถ้าเราทำได้นะครับบางอันมันจะได้เพชรเนี่ยอันนี้เห็นไหมมันจะมีเพชรอยู่เนี้ยเนี่ยผมจิ้มให้ดูนะครับถ้าเราได้เพชรมาเยอะๆใช่ไหมครับเราก็ไปซื้อเบ็ดเพิ่มได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมว่ายน้ำก่อน ปึ๊บ เพราะจะทำ quest รายวันให้จบ ผมทำคลิป quest รายวันไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะเป็น EP 2 เนาะ ก็ลองไปดูได้นะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอ่ะ ถามเพื่อนๆหน่อยว่า เราจะกลับไปดูบ้านของตัวเราเองอ่ะ ไปยังไงอ่ะครับ คือผมหาบ้านตัวเองไม่เจออ่ะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าดูจากตอนคลิปแรกที่ผมทำใช่ไหม คือมันจะมีบ้านของเราอยู่ใช่ไหมครับ แล้วพอคลิปที่2ผมหาบ้านตัวเองไม่เจอแล้วอ่ะ คือมันต้องไปยังไงอ่ะ อันนี้ผมถ่ายสเก็ตไปแล้วกัน มันต้องไปไงอ่ะ เมื่อวานผมใช้เวลา เกือบชั่วโมงหาบ้านตัวเอง หาไม่เจอสักทีครับ นั่งคือขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ แล้วก็ดูป้ายหน้าบ้านป้ายหน้าบ้านมันจะมีชื่อของเราใช่ไหมครับ ก็พยายามดูครับ มันไม่เจอสักทีอ่ะ คือผมจะไปตกแต่งบ้าน เพราะว่า เราดูโฆษณาแล้วเราจะได้ของตกแต่งบ้านมาด้วยนะครับ พวกนี้เดี๋ยวนะผม ตรงร้านค้านะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยเนี่ยสุ่มทีมเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ คือเราต้องดูโฆษณาแล้วเราจะได้ของเนี่ยนะครับ ลองเข้าไปดูเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมีของให้ ตกแต่งบ้านใช่ไหมครับ เนี่ยเราเข้ามาดูได้นะครับ ผมได้มาหลายอันละ ผมก็อยากเอาไป ตกแต่งบ้านแต่ผมหาบ้านไม่เจอ ติดตรงนี้แหละ ไปไหนต่อดี ไปที่ เดี๋ยวนะ ไปไหนต่อ ผมไปมินิเกมแล้วกัน ไปเล่นมินิเกมแล้วกัน เอ๊ะจริงๆมินิเกมเราเข้าตรงนี้ก็ได้นะแป๊บนึง เข้าโทรศัพท์เลย ไปที่มินิเกมครับ ไปเข้าร่วม เป็นคนหาบ้านตัวเองไม่เจอ ใครมีวิธีนะครับ ดีๆบอกหน่อยนะ ผมอยากไปตกแต่งบ้านตัวเอง ดึง เกมนี้ใครเอิร์นได้แล้วนะครับ ที่เป็นทั้งสายฟรีสายเติมนะครับ ลองมาแชร์หน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังไม่อยาก เติมช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มี คือปีนี้นะครับ น่าจะมีเกมอีกหลายเกมนะครับ ที่น่าเล่นนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี Night Crows ซึ่งผมรอเล่นอยู่นะครับ ก็ลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอวันเปิดจริงแค่นั้นเองนะครับ ก็น่าจะ น่าจะเติมเยอะอะตัวนั้นน่ะนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่า คือณตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเซิร์ฟเกาหลีที่เปิดบริการอยู่ใช่ไหมครับเซิร์ฟเกาหลีเองมันก็ไม่มีระบบ NFT เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมไม่มี Play to Earn ก็เลย ไม่มีใครรู้นะครับว่า เล่นแล้วจะเป็นยังไงเล่นแล้วจะคุ้มค่าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยภาพรวมเนี่ยของตัวเกมนะถ้าเราตัดเรื่อง Play to Earn ออกไปเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ส่วนเกมนี้เป็นเกมแบบภาพแบบเบาสมองดีอะนะครับก็ สวยงามนะครับทำไว้สวยงามมากนะครับเมืองต่างๆก็สวย กับดักกลิ้ง ลองดูซิ นี่ผมเล่นมาเนี่ย3 วันนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะ <laughs> มันเล่นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันเล่นยังไงไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องลองดูครับ ให้โดดเหรอ หรือว่าให้เราไปไหน ปุ๊บ เมื่อกี้จบใช่ไหมอ่ะเราผ่านใช่ไหมผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเล่นอันเนี้ย อ้าวรอด <laughs> เล่นกันแค่2 คนแล้วเรารอดเมื่อกี้นี้ อ้าวได้รางวัลเลยชนะ ฟุกมากเลยครับได้370เลยนะ โหรางวัลเยอะมากเลยอ่ะ เงินน่ะ370เลยนะแล้วก็มีอมยิ้มอีก23อมยิ้มเราสะสมไปเรื่อยๆเราจะได้ตรง season pass นะครับ นะทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะ คนเล่นน้อยดีครับตอนนี้ ช่วงกลางวันคนเล่นน้อยนะ โอเคตอนนี้ความต้องการของเราคืออะไรครับเดี๋ยวขอจิ้มไปที่ตัวเราก่อนนะ คิดถึงทะเลไปที่ชายหาดโอเค ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันไปที่ชายหาด ปึ๊บเดี๋ยวนะตรงไหนเอ่ย ทางนี้ดีกว่า เฮ้ยไอ้ต้นไม้ยักษ์นั้น มันมองเห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยอะ ภาพอาจจะไม่คมนะครับเพราะว่าผมปรับสุดไม่ได้นะปรับสุดแล้วพออัดหน้าจอไปด้วยมัน เครื่องมันร้อนมากแล้วก็อันนี้เสร็จแล้ว เครื่องมันร้อนมากแล้ววันก่อนมันหลุดเลยครับ ผมเล่นบนแท็บเล็ตนะครับ มันปรับภาพได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องอัดหน้าจอเนี่ยนะครับก็ปรับสุดได้อยู่นะแต่เครื่องจะร้อนมากเลยผมเล่นมือถืออะถ้าเล่นผมเล่นสลับ2เครื่องนะครับอีกเครื่องนึงคือเล่นบนมือถือเนี่ยโอ้โห คือเครื่องร้อนมากๆเลยครับแล้วก็ มัน คือภาพก็สวยจริงแหละนะครับ แต่เครื่องมันร้อนแล้วก็แบตลดไวมากเลยอะ เดี๋ยวผมไปโรงเรียนดีกว่า มีใครทำกิจกรรมที่โรงเรียนบ้างครับ พวกแบบสอบอะไรอย่างเงี้ยลองไปเล่นดูนะ มันก็สนุกดีนะ มันก็สนุกดี บอกแล้วว่าเกมเนี้ยกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยอะถ้าจะเล่นจริงอะ คือเล่นยังไงก็ไม่จบแน่นอนครับ มันมี quest มีอะไรให้ทำเยอะมาก ผมว่าจะมาลงเรียนอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยโอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อย เฮ้ยผมยังไม่ได้อวดปลาเลยนี่ อวดปลากันเถอะ ผมออกนอกดีกว่า คนนี้เขาอวดปลา วิธีอวดปลาก็ไม่ได้ยากครับ เราเอาปลาที่เราจับมาได้แล้วเนี่ยนะครับ ทำการติดตั้งแค่นั้นเองครับ ก็กดอวดได้เลย จริงๆผมก็อยากรู้นะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเบ็ดอะ เป็นแบบ คือตอนนี้ที่เติมอะผมว่าเข้าใจว่ามันไม่น่ามีอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ น่าจะมีแค่เติมเบ็ดอย่างเดียว ที่เหลือมันเป็นพวกคอสตูมเนาะ ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะ เห็นนะผมอวดปลานี้แล้วกัน เรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็คือ เราจะซื้อเบ็ด มาใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตกปลา ซึ่งเข้าใจว่า เอาแบบเป็นพื้นหลังสีส้มใช่ไหมระดับดีสุดเลยนะครับ มันจะตกปลาที่แบบ ระดับสูงๆได้ดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็รายได้ต่อวันดีใช่ไหม แล้วด้วยตัวเหรียญเองครับ ราคาโอเคใช่ไหมครับ เอาตรงๆแหละ อยากรู้ว่า ROI กี่วัน อันนี้มันเป็นบั๊กนะใช่ไหม ผมกดรับไม่ได้ หรือว่ากดรับไปแล้วแล้วมันไม่หายก็ไม่รู้ โอเค เหลืออะไรครับตอนนี้ จากผู้นำโชคชะตาอ่ะเราไปที่ จริงๆเราไม่ต้องไปก็ได้เราไปรถไฟฟ้าใต้ดินไหม ไปที่เมืองเกิด ถ้าผมไปหมายเลขหนึ่งกัน ไอ้ตรงเมืองเกิดเนี่ยนะครับ ก็คือ เอ้า เดี๋ยวนะ เนี่ย คือเรามาหาบ้านของเราที่นี่ได้นะครับ แต่ผมยังหาบ้านตัวเองไม่เจอเลยอะเมื่อวานผมใช้เวลา น่าจะเกือบชั่วโมงครับ หาบ้านไม่เจอครับ บ้านเราหายไปไหนก็ไม่รู้ ต้องทำยังไงครับ จัดปาร์ตี้เหรอ หรืออะไร ผมอยากตกแต่งบ้านมากเลยอะ คือครั้งแรกอะก็ไม่ได้จำด้วยครับว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน เนี่ย <laughs> ผมมาเดินหาอย่างเงี้ย ไม่มี โอเค รับแล้วเหลืออีก2อัน 2อันคือนั่งบนเก้าอี้ โอเค นั่งบนเก้าอี้เนี่ยจริงๆเรากลับไปที่เมืองก็ได้ เมืองของเรามันจะเป็นชื่อว่าเมืองในฝัน นะครับ เมืองในฝันเราไปตรงไหนก็ได้อะเดี๋ยวผมไปตรงนี้แล้วกัน จริงๆเรื่อง เกมนี้ผมอยากจะให้มันมีแผนที่แบบแผนที่เล็กด้วยอ่ะสามารถดูได้ว่าเราอยู่ตำแหน่งของตรงไหนบางครั้งมันยังจำทิศจำทางไม่ได้เนาะผมก็มันจะหลงเอา เดี๋ยวนะขอนั่งก่อน ถ้ามีแผนที่เป็นมินิแมปก็จะดีครับ โอ้เรียบร้อย เหลืออีก อันนึงแก้ปัญหาความต้องการนะครับก็ รอแล้วกัน นะ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ ช่วงนี้ช่วงรอเนี่ยผมพาไปทัวร์เมืองนิดนึง นี่ ผมไม่แน่ใจผมจำทางไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ อย่าหาร้านขายรถก่อน ใช่ไหมอันนี้ไหม มอเตอร์ใช่ไหมโอเค อยู่ตรงนี้นี่นะ ไปเลยครับ นี่ร้านขายรถครับเดี๋ยวผมลงเลยนะ นี่อ่ะลองดูครับ มันจะมีรถสีนี้นะครับมันจะเป็นรถออกแบบสีแดงๆใช่ไหมครับราคาเนี่ยเราเข้าไปดูได้เลยราคาเท่าไหร่ครับราคา 6,200 เอง เฮ้ยถูกมากเลยจริงคือคนเล่นฟรีมาซื้อได้เลยนะอันนี้ก็น่าจะเท่ากัน แต่สังเกตดีๆนะครับว่ามันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นลายส้มใช่ไหม แล้วไม่มีกล่องเก็บของด้านหลังอันนี้จะมีกล่องเก็บของด้านหลังด้วย แต่มันจะเป็นรูปพิซซ่า นะครับแล้วก็ มันจะไม่มีลายส้มด้วยนะ และคนละสีกันอีกอันนึง จะเป็นนี่อันนี้ผมซื้ออันนี้มา เป็นรุ่นนี้ สีฟ้านะครับ สีฟ้าแล้วก็ จะ <coughs> ขอโทษครับ จะมีสกูตเตอร์ นะแต่ดูความเร็วครับความเร็วนี่35เอง ความเร็ว35นี่ไม่ต่างกับสเก็ตบอร์ดเลยสเก็ตบอร์ดความเร็ว30แล้วก็มีอันนี้มันเอาไว้แบบ เด้ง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 อ่ะนะครับอันนี้ความเร็วต่ำมากเลย15นะอันนี้ช้านะครับไม่ควรซื้อเลย แล้วก็มีอันนี้เป็นบอร์ดที่เอาไว้เล่นในน้ำนะครับ ก็ อันเนี้ย เล่นบนบกไม่ได้นะน้ำอย่างเดียวเลยนะครับนี่ความเร็ว60เลย นะครับมันก็จะเร็วกว่าเราว่ายน้ำแหละ ถัดไปก็จะเป็นรถยนต์ละ รถยนต์ด้านบนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าไหนมันใช้เพชร แป๊บหนึ่ง นี่คันสีเขียวแล้วกัน คันสีเขียวนี่ใช้เพชรนะครับ194นะครับแล้วความเร็ว40ความเร็วน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะ อันนี้คันสีแดงล่ะ คันสีแดงใช้เพชรเท่าไหร่130ครับเอ้ยนี่ความเร็วเร็วกว่านะความเร็ว50อีกอันนึงนี่คนนี้ใช้อันนี้ใช้เยอะครับใช้เห็นหลายคนใช้นะครับเพราะว่าอันนี้มันใช้เงินในเกมนะครับ เป็นรถสีน้ำเงินเนาะรถเด็กสีน้ำเงินความเร็ว45นะครับก็ยังน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์ นะครับ และอันนี้เป็น banana boat banana boat ก็เล่นนะในน้ำอย่างเดียวนะครับ194อันนี้ใช้เพชรนะครับเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้อันนี้ จริงๆเพื่อนๆใช้เงินฟรีเนี่ยในเกมเนี่ยมาซื้อได้เลย นะครับมาเอา รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้มาเอารถยนต์นี่ก็ได้คนใช้รถยนต์สีฟ้านี่เยอะมากเลยนะครับแต่ว่า ผมว่ามัน เอาส่วนตัว มอไซค์สวยกว่า <laughs> ก็เลยเอามอไซค์ครับ แล้วก็ดูแบบขี่ในเมืองก็ชิลๆดีเหมือนเราได้กินบรรยากาศไปด้วยนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นรถเปิดประทุนนะรถยนต์น่ะ ก็แล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบความเร็วก็ต่างกันไม่เยอะหรอก นะครับ บางครั้งผมก็ถ่ายสเก็ตนะ คือถ้าเกิดแบบ คือเอาจริงผมก็สไตล์เล่นแบบเล่นเกม แบบเบาสบายจริงๆอ่ะ ก็เลยแบบ แล้วแต่อารมณ์ครับ บางครั้งก็อยาก ถ่ายสเก็ตเหมือนเราจินตนาการนะครับ ว่าเราอ่ะลงไปเล่นในเกม รอบนี้เราอยากจะ ขี่มอเตอร์ไซค์รอบนี้เราอยากจะ ตกปลา รอบนี้เราอยากไปตรงนู้นตรงนี้ หรือตอนนี้เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์สเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่อารมณ์หรือบางครั้งอยากเดิน ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่อารมณ์เลยครับ แต่ว่า เราก็ earn ไปด้วยเนาะ earn ก็คือเราตกปลา แบบเนี้ย ก็ลองตกปลาไปครับ ส่วนเสื้อผ้านะครับ ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ชุดเหมือนเนี่ยคนที่อยู่ไกลๆเห็นปะ คนที่อยู่ไกลๆเนี่ยเขาจะ เป็นแบบ เป็นตอนแรกเลยเหมือน default มาก็คือเสื้อขาวกางเกงดำ ใช่ไหมครับ เราสามารถซื้อได้นะ ผมก็ซื้อซึ่งมันใช้เงินในเกมนะ เราไม่ต้องเติมนะครับ มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ คือสายฟรีอ่ะมันทำไปเหอะครับ เกมอ่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงทุน เราไม่มีต้นทุนใดๆใช่ไหมก็เล่นไป โอเค ใครปีนต้นไม้ยักษ์ข้างบนเนี่ย ผ่านแล้วบอกผมด้วยนะทำ quest จบแล้วอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ผมปีนไปได้สัก 70% น่ะ 70-80% น่ะ ก็ตกเสียดายมากเลย ซึ่ง เราอินกับเกมอ่ะ มันเหมือนแบบ เราขึ้นไปจริงๆอ่ะแล้วเรารู้สึกเสียวจริงๆนะ ยิ่งตอนตกอ่ะ รู้สึกเสียวท้องเลย โอเคครับ ได้ปลามาแล้ว คนที่ ไขปลาไม่ได้อะมัน error ก็ลองไป ลองออกแล้วเข้ามาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันแก้ยังไงอ่ะ บางอย่างมันเป็นบั๊ก เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับ ก็เพิ่งจะเปิดเล่นไม่นาน แต่ว่า ผมว่าเกม อันนี้รู้สึกจะเป็นเกมของเกาหลีใช่ไหม เกมดีมากเลยอะ เกมดีมากเลยครับ ถ้าหลายคนจำได้เนาะ อันนี้ผมก็บ่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าหลายคนจำได้อะครับ ช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีเกมของเวียดนามมาเยอะใช่ไหมครับ เปิดแต่ว่าเป็นเกมแบบ เป็นแบบแนว Click to Earn ซะเยอะนะครับ แล้วก็ปิดตัวไปเยอะนะครับ ตอนนี้ พอเป็นเกมของเกาหลีเนี่ย กลายเป็นว่า คนให้ความสนใจเยอะ แล้วก็มันเป็นเกมจริงๆนะ มันก็คือเอาไปเล่นจริงๆ จริงๆเกมคล้ายๆแบบนี้ที่เป็นลักษณะของ Metaverse เนี่ยนะครับเกมของคนไทยก็มีเนาะแต่ว่า ผมพยายามโหลดมาเล่นแล้วอะแล้วก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเกมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแต่พอมาเล่นเกมนี้รู้สึกมันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ก็เลยถูกใจกับเกมนี้แล้วก็ตัวละครก็ค่อนข้างสวยอันนั้นจะเป็น ของคนไทยจะเป็นตัวละครแบบ แบบเป็นกระต่ายเนาะ แล้วก็แบบ ผมรู้สึกสีสันอาจจะปวดตานิดนึง นะครับ แต่บางคนอาจจะชินแล้วนะแต่ผมชอบภาพแบบนี้มากกว่านะ แล้วแต่คนชอบนะครับ เห็นไหมเรามาตกตรงสะพานก็ตกได้นะ นี่มีเรือมาด้วย ชึบ เราขึ้นไปได้นะเราขึ้นไปเล่นบนเรือได้นะครับ ลองกระโดดน้ำแล้วก็ไป ว่ายไปขึ้นเรือได้นะ เกมนี้มันแบบค่อนข้างอิสระมากเลยอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ย นะครับ มันมีความต้องการขึ้นมาอีกแล้ว กดรับไปความต้องการตอนนี้บอกว่าลองไปที่ชายหาดโอเคเรากลับไปที่ชายหาดขออนุญาตเก็บก่อน ถ่ายสเก็ตดีกว่า ชื่อสเก็ตเนี่ยมันกดกระโดดได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามอเตอร์ไซค์มันกดกระโดดไม่ได้ นะครับมอเตอร์ไซค์มันเร่งความเร็วได้แต่กดกระโดดไม่ได้เดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปรับ quest นี้ก่อนจะได้จบ ไปที่ชายหาดปึ๊บ เรียบร้อยครับ จบแล้ว รับเลย ก็รับ เหรียญเซเลบอีก500เหรียญเรียบร้อยครับจบภารกิจ ไป แล้วก็ เดี๋ยวนะผมไปรับตรงนี้ต่อที่หนึ่ง เอ๊ะมันรับหมดแล้วเนาะ รับหมดแล้วก็โอเคครับไปดูผลงาน รับเหรียญเซเลบเพิ่มมาอีก เดี๋ยวผมไปดู มอเตอร์ไซค์นะครับนี่มอเตอร์ไซค์ความเร็ว50นะครับคือถ้าเราขี่ปกติเนี่ยเราก็ขี่ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่เร็วมากแต่ว่าเรากดเนี่ยปุ่มนี้ได้นะเห็นปะปุ่มเนี้ย นะครับเป็นการเร่งความเร็วนะอย่าผมทำให้ดูนะ อันนี้ขี่ปกตินะนี่กดปุ๊บเห็นปะมันจะเร็วขึ้นเลยเห็นปะนี่แซงรถยนต์เอ้ยแซงรถทัวร์เลย เห็นปะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อย นี่มันก็จะช้าลงงี้ แต่ถ้าเรากดอีกปุ๊บมันจะเร็วขึ้นเห็นไหม เห็นไหมครับแต่ว่ามันกดกระโดดไม่ได้นะมันได้แค่นี้แหละ นะครับเท่ไหม ชอบอะนะมอเตอร์ไซค์มันเท่ดี ผมว่าเกมนี้คนยังเล่นไม่เยอะนะ เพราะว่าลองมาสำรวจในแผนที่ดูอ่ะ ก็ ตอนที่เราเดินเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวอันนี้นะ เป็นตัว AI นะ มันเดินอยู่ พวกคนที่เล่นจริงอ่ะ ลองสำรวจดูนะครับ ไปหลายๆเมืองก็ได้อ่ะ ถ้าเกิดว่างๆก็ลองไปสำรวจไปเดินเล่นดูอ่ะ คนไม่ได้เยอะนะครับ เกมนี้ คนแบบค่อนข้างน้อยอ่ะ นะ แต่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติม มาอีกแล้วจะมีคนเล่นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆผมว่า ตัวเกมทำมาดีมากเลยนะ เอ๊ะ อันนี้ปีนได้ไหมอ่ะ ผมลองดูกัน ได้นี่ กดนั่งได้อ่ะ ปึ๊บ อุ้ย มันโดดขึ้นมาเลย โอเค อ่ะ กดนั่งทีนึง นี่ นั่งเลื่อนมาตรงนี้เลย ลองดูครับ โอ้ย สวยมาก เฮ้ย วิวสวยอะ โห มันถ่ายรูปได้ด้วยนะ นะครับ ถ้าอยากถ่ายรูปนะ ผมเอาหาฉากดีๆก่อน เอาแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวอย่างนี้ดี เอามุมนี้ดีกว่า มุมนี้ มีเรือด้วย นะครับ เรากดที่โทรศัพท์ แล้วเรากดกล้องครับ ถ่ายเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ รูปอยู่ในเครื่องเราแล้ว สวยมาก โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เกมนี้นะครับเล่นได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เนาะ นะครับ ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ แต่ว่า บริหารแบตเตอรี่ดีๆนะ เพราะว่าเกมนี้กินแบตพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมมีวิธีเอิร์นอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่าทำให้ได้เร็วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมา บอกมากล่าวกันนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็คงจะต้องตกปลาไปก่อนละกันเนาะช่วงนี้ โอเค งั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ